สวัสดีครับคนดู ผมก็ได้คอนเทนต์มาใหม่นะครับ คอนเทนต์นั่นก็คือ นี่ครับ เอาดาบไป PVP ผมจะเอาดาบไป PVP นะครับ นี่ เอาไปช่องแรก ช่องไหนกดง่ายวะ ช่อง3นะครับ นี่ครับ นี่คือคอนเทนต์ในวันนี้ <laughs> แค่ดาบเล่มเดียว ไป เฮ้ย เปลี่ยนของก่อนดิ ขอเปลี่ยนของก่อน เราก็จะไป PVP ด้วยดาบมันนะครับ ก็ดาบแค่เล่มเดียว <laughs> คอนเทนต์อะไรวะเนี่ย <laughs> มา อุ้ย เอาว่า จะไหวเปล่า คอนเทนต์บ้าบออะไรเนี่ย เจอคนนึง เลข3โอเค คอนเทนต์แล้วนะ มันอยู่ไหนวะนะเฮ้ย ลงไปใต้ดินได้ไง อ๋อไอ้นี่โป อ๋อนั่น เจอ ไม่แล้ว สอง เฮ้ยเพิ่งไป โดนวะ ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีครับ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 ไม่ดีเฮ้ยไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดี โอ้ย โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไง โดนเข้าหน้าเต็มเต็ม โอ้ โดน เขาเปิดเผาเขาเปิดเผา เขาเปิดเผาวะ ได้ไหมได้เผาไหมสวยได้อ่ะ ได้เผาเว้ยมาดิ มาดิ บวกครับบวก บวกมาดิบวกเออ โอ้ยเหี้ยมันสู้ยากจริง ไปโอ้ยไม่โดน อืม อืมโดน ละโดนไงโดนไง เราต้องถอดเลือดไปก่อน ขอตีคลิปก่อนอย่าเพิ่งตีกูขอตีคลิป โอ้โห เดี๋ยวล้อหลอกมาดิ ตัวเดียวกู PVP ได้ทั้งวันเอามาดิ มา โดนโอ้ยกูเนี่ยโดน โอ้ย โดน ไม่โดนไม่ เหี้ยกูตีเอาเลย เฮ้ย มาดิเออ เออเออ มาดิมาดิมาดิ ไป ขอตีคลิปเอาเลือดกัน โอ้ย เหี้ยขอตีคลิปเอาเลือดก่อน เอ้ยที่ยังโดน โอ้ยไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว มันใช้ได้เยอะ ตีคีย์บอลเลือดก่อน ตีคีย์บอลเกาะตีคีย์บอลเกาะ ตีคีย์บอลเกาะ เป้งโดน มาดิมาดิ สู้ตายครับจังหวะนี้เออ เออ เออเออ เออเออเออ เออ เออ สู้ตายครับสู้ตายครับ สู้ตายครับสู้ตายครับ สู้ตาย สู้ตายสู้ตาย ไม่มีนะสู้ตายครับสู้ตาย สู้ตายครับ สู้ตายครับ สู้ตาย มาดิมาดิ มา สู้ตาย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  โดนไหมไม่โดน สู้ตายเอ้ยอ่ะพี่ ตายสู้ตายสู้ตายสู้ตาย กูสู้ตาย กูสู้ตาย you know เออ ตาย โอ้ยแกโอ้ โอ้กูไม่โดนโอ้ เหี้ยโอ้ โอ้กูตายกูตาย โอ้กูตายแน่ ขอตีเดี๋ยวเลือดไม่นะ ขอตีเลือด โอ้ยเหี้ยแม่งสองตัว โอ้นั่นกูเรียบร้อย เรียบร้อยไอ้เหี้ย โอ้ไม่ไหววะ คอนเทนต์อะไรมา ให้เป็นคนคิดเนี่ย ต้อง ดาบโกงๆนะ เช่นดาบนี้ ดาบนี้โกงสุดแล้วไอ้เหี้ยแม่งโอ้ปัญญาอ่อนนะพวกมึงเนี่ย ไอ้สัส เหี้ยเผาปลา กูสู้กับมึงไหมมา มาดิ มา มาไอ้เหี้ยมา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  เดี๋ยวรอ มาไอ้เหี้ยมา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  โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ้ เออเออเออ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแรงเรียบร้อย ไม่ใช่ละ เนี่ย มันแรงเกินไปมีเผาปลา แรงเกินไป บางที บางทีเองก็แรงเกิน เนี่ย ไม่ใช่แล้ว ของมันนี่มันไม่ใช่แล้วจะให้กูเล่นอะไรอ่ะ กูเล่นอะไรเดียว ขอตีเปิดเผา มันสู้แม่งไม่ได้ ขอตีเปิดเผา มันขอตีเปิดเผาโอ้ไอ้เหี้ยแม่งไม่เปิดเผาเลย เออลืมคอนเทนต์เราลืมคอนเทนต์ เอาไว้สี่กัน มา เราลืมคอนเทนต์มา เราอย่าเพิ่งลืมคอนเทนต์เรา ไปทั่ว เนี่ยผลเสือเนี่ยใครจะไปสู้วะ ปัญญาอ่อน ขอไปสะกิดต่อมติด มันไม่รอดจริงๆเว้ย ฟาว ไปหาล่าตัวอื่นเนาะ เราไปหาล่าตัวอื่นดีกว่านะครับผม เอาเฮ้ย เชียนี่อุตส่าห์ปล่อยไป เล่นเล่น เอาอาหาดะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮียมันไม่โดนน่ะ มันเกินไปเฮียผลเสือผลควยเลย โอพีพด แล้วคนสู้จะสู้ยังไงไง ถามหน่อยดิจีม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยวกูสู้ยังไง เออ GM ไอ้เหี้ย GM โอ้แอดมิน เรียกผิดเนี่ย จะให้ผมสู้ยังไงเนี่ยเฮ้ยผลเสือนะเนี่ย ไม่ใช่ผลกากๆนะ ผลแม่งโอพีโทษ ดูดิดูดิไอ้เหี้ย โอ้โห มันเผาปลาด้วยเนี่ยเหี้ย ช็อตเมื่อกี้น่าจะโดนแต่ไม่โดน คุยมาลุมกูทำไม มาลุมกูทำไม เป้งนี่ โอ้โหตาย โอ้เรียบร้อยไอ้เหี้ยเรียบร้อยกูตาย โอ้คอนเทนต์ที่ว่าใครเป็นคนคิดวะเนี่ย ใครเป็นคนคิด คอนจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ คอนเทนต์นี้ไม่ผ่าน <laughs> เล่นไม่ได้ครับเล่นไม่ได้ ใครเป็นคนคิดคอนเทนต์มาวะ <laughs>